ค่ะวันนี้ Drive a life by PK ของเรานะคะ ก็พาทุกท่านมาที่นี่เลยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวทางด้านศาสนาของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ซึ่งเขาก็จะอยู่ในเขตของอำเภอทุ่งเขาหลวงนะคะ เขาก็จะโดดเด่นในด้วยการเป็นวัดที่เต็มไปด้วยรูปปูนปั้นที่แบบว่าขนาดใหญ่นะคะจำนวนมากนะคะ ก็จะรวมถึงองค์พระเจดีย์ขนาดใหญ่อะค่ะ ซึ่งเขาก็จะตกแต่งด้วยแบบว่าลวดลายที่แบบเป็นปูนปั้นต่างๆนะคะเขาก็จะมีความสวยงามแล้วก็แปลกตาค่ะ ประติมากรรมปูนปั้นน้อยใหญ่นะคะ เหล่านี้นะคะเขาก็จะสร้างขึ้นมาจากนิมิตของหลวงปู่คำปั่นนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสนะคะเขาก็จะมีทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะ แล้วก็แนวคิดสะท้อนถึงพระธรรมคำสอนนะคะ สอดแทรกหลักศาสนาค่ะ แล้วก็วรรณคดีไทยอะค่ะ แล้วก็จะมีพวกภาพจำลองวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นนะคะ แล้วก็สามารถเดินชมได้อย่างเพลิดเพลินเลยนะคะ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่วัดป่าโนนสวรรค์นะคะ ก็จะเป็น อีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจค่ะของที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอทุ่งเขาหลวงค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ก็จะเป็นศิลปะ เป็นแบบรูปปั้นขนาดใหญ่นะคะ
เลี้ยวขวา
อีกศิลปะหนึ่งอะค่ะ คล้ายๆกับที่ หนองคายอะ วัดอะไรนะ
แก้วกู่
ศาลาแก้วกู่ ที่หนองคาย
อีก200 เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
นี่แล้วก็เดินทางมาถึงแล้วค่ะ
ถ้าพูดถึงที่เที่ยวที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะไม่นึกถึงวัดสวยนะคะ ก็คงจะไม่ได้เลยนะคะ
ไปดูใช่ไหม
เพราะว่าเรียกได้ว่าก็จะเป็นไฮไลท์ของจังหวัดนี้เลยนะคะ หนึ่งในวัดที่อยากให้สายบุญลองไปเที่ยวชมกันนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นที่นี่เลยค่ะ กับวัดที่มีชื่อว่าวัดป่าโนนสวรรค์นะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่นี่แล้วนะคะวัดป่าโนนสวรรค์ค่ะที่อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัด ร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งเป็น สถานที่อีกสถานที่หนึ่งเลยนะคะที่น่าท่องเที่ยวมากเลยอะค่ะซึ่งนี่เขาก็จะเป็นแบบ ลักษณะรูปปั้น ที่แบบว่าลักษณะใหญ่เลยนะคะส่วนมากทั้งหมด ก็คือรูปปั้นที่สร้างขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าตามประวัติแล้วเขาก็บอกว่า สร้างขึ้นจากนิมิตของหลวงปู่ปั่นนะคะ ซึ่งเป็นคนสร้างที่นี่ไว้อะค่ะท่านก็จะนิมิตยังไงท่านก็นี่ค่ะจินตนาการขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะ ทำให้เราเห็นรูปปั้นอยู่ด้านหน้า นี่เลยค่ะ ศิลปะทั้งหมดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันอีกทีนึงนะคะ ว่าจะมีศิลปะที่สวยงามยังไงค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ก็จะเป็นวัดที่ยืนหนึ่งในเรื่องประติมากรรมมากๆเลยนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะว่าวัดจะสวยขนาดไหนอะค่ะ
และนี่คือศิลปะที่เราเห็นนะคะ บริเวณทางเข้าอะค่ะของ สถานที่แห่งนี้อะค่ะ
วัดป่าโนนสวรรค์นี้นะคะ ก็ยังได้ชื่อเล่นว่าเป็นวัดหม้อดินนะคะ เนื่องจากจะมีการนำหม้อดินซึ่งเป็นสินค้าฝีมือของชาวบ้านนะคะที่บ้านยางตอกเขาก็เอามาตกแต่งประดับไว้หลายส่วนเลยนะคะ โดยเฉพาะบริเวณพระอุโบสถนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านในนะคะ ตามค่ะ เขากำลังก่อสร้างเพิ่มเลยเนี่ย ตรงปากทางเข้านี่กำลังแบบเหมือนปากมังกรเลย ค่ะ เห็นไหมคะ ศิลปะด้านหลังเราก็จะมีมังกร นี่ หัวมังกรนะคะ อยู่ตรงทางปากทางเข้าอะค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีลำตัวยาวพาดขนาบนี่ไปเลยค่ะ สัตว์ต่างๆที่จินตนาการออกมานะ ก็จะแปะออกไปนะ นี่ค่ะ สัตว์ต่างๆนะ แต่ที่เรามองก็คือเหมือนปูหอย หอยก็จะเป็นอย่างนี้ กุ้ง นี่คือต่างๆที่วางขนาดนี้นะ ข้าง เขาเรียกอะไรนะ 12 ราศี ฝั่งนี้ก็จะปั้น 12 ราศีอะค่ะ ค่ะ และตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นรูปปั้น ประเพณีเหมือนวัฒนธรรมประเพณี ทางอีสานเนี่ยแหละค่ะ ดูว่าข้างหน้าเขาจะมีป้ายบอกอยู่ว่าประเพณีอะไรอะค่ะ ค่ะนี่ค่ะนี่คือรูปปั้นประเพณีนะคะวัฒนธรรมของทางอีสานเขาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่านี่คือประเพณีอะไรค่ะที่เราเห็น เขาจะมีน่าจะมีป้ายบอกนะ มีปะ นี่ ขบวนแห่มหาธรรมจักร ขบวนแห่มหาธรรมจักร ตรงนี้ก็จะเป็น จากนู่น หัวมังกรก็จะมาโผล่หางแต่หางก็ยังมี หัวข้างล่างอีก
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่ายังมีเจดีย์ประธานที่มี ชั้นหลายชั้นด้วยกันนะคะ ซึ่งในแต่ละชั้นนะคะ เขาก็จะมี จิตรกรรมฝาผนังนะคะ เกี่ยวกับพุทธประวัตินะคะ
ค่ะแล้วอีกโซนหนึ่งนะคะก็จะเป็นโซนเข้าไปลึกอีกทีค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า จะเป็นลักษณะศิลปะแบบไหนนะคะ ที่เห็นนี้เห็นไหมคะ จะเป็นลักษณะปูนปั้นแบบรูปทรงใหญ่เลยนะคะก็ สร้างขึ้นมาจากนิมิตของหลวงปู่คำปั่นนะคะ ส่วนมากก็เหมือนแบบ วิธีการปฏิบัติ ต่อพระพุทธศาสนา แล้วก็ ประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ของ ประเทศไทยเราเนี่ยแหละนี่ แล้วก็ไม่รู้เป็นยังไงเนาะแต่ว่าคือลักษณะรูปปั้นก็จะเป็นแบบเนี่ยใหญ่ๆอะค่ะแปลกตาไปอะค่ะ เป็นทรงแปลกๆอะค่ะ นี่คือทั้งหมดเลยค่ะ สีสันใช่มีสีสัน
รวมถึง ซุ้มประตูวัดก็จะมีเต่ายักษ์อยู่2 ตัวนะคะประดับอยู่ด้วยกันนะคะ
ตรงนี้เป็นอะไร
เป็นวัดอีกแห่งหนึ่งนะคะ ในจังหวัดร้อยเอ็ดที่น่าไปเที่ยวชมอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
อ๋อทางเข้า เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่คือส่วนในสุดนะคะ ตรงเจดีย์5พระองค์นี่ค่ะเจดีย์พระเจ้า5พระองค์ค่ะซึ่งจะอยู่บริเวณส่วนในที่นี่เขาอะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ ภายในเจดีย์พระพุทธเจ้า5พระองค์ค่ะ
เรื่องราวพระพุทธเจ้า5พระองค์นะคะ นับเพียงในกับหรือว่าเป็นช่วงเวลายุคปัจจุบันตามคัมภีร์ระบุว่าก็จะมีพระพุทธเจ้าจำนวนถึง5พระองค์ที่มาตรัสรู้นะคะ อย่างที่ในคำไทยเก่าๆที่เรียกกันว่าพระเจ้า5พระองค์ค่ะ
ทำเลยเนาะ นี่คือบริเวณภายในนะคะ ค่ะเดี๋ยวดูบริเวณรอบๆภายใน ด้านในนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็มา ทำบุญพระบรมสารีริกธาตุนะคะ แล้วก็นี่คือบริเวณรอบๆค่ะ ตรงบริเวณใต้ฐานเจดีย์พระพุทธเจ้า5พระองค์นะคะ
ในจำนวนนี้นะคะที่ตรัสรู้ไปแล้วนะคะ ก็จะมี4องค์ค่ะ ก็จะได้แก่
อ่าน
พระพุทธเจ้ากสุสันทนะนะคะ หรือว่ากสุสันโธค่ะ พระพุทธเจ้าโกนาคมนะคะ หรือว่าโกนาคมโนนะคะ แล้วก็พระพุทธเจ้ากัสสปะนะคะ
80,000 ปี อันนี้องค์ที่5อ่านภาษาไอ้นี่ยากอะ ครีอริยเมต ไตร
ซึ่งทั้ง3องค์นะคะก็ถือว่าเป็น พระอดีตพระพุทธเจ้านะคะ
อันนี้ 80,000 ปี พุทธเจ้า อันนี้องค์ที่1กะกุสันโธ อันนี้ 40,000 พระชนมายุ 40,000 ปี อันนี้องค์ที่10,000 พระพุทธเจ้า5พระองค์นะ ก็จะมีชื่อแล้วก็ ว่า มีพระชนมายุเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ภายในนี้ภายในใต้ นี่ค่ะเจดีย์พระพุทธเจ้า5พระองค์ค่ะ ก็จะมีอยู่ใต้ฐานนี้ค่ะ อยู่ข้างล่างนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ
พระสากยโคดมนะคะ พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันกับอีกองค์นะคะ ที่มาตรัสรู้ภายในภายภาคหน้านะคะ ก็คือพระศรีอริยเมตไตรค่ะ หรือว่าพระอนาคตพระพุทธเจ้านะคะ การเดินทางไปที่วัดป่าโนนสวรรค์นะคะ เราก็สามารถเดินทางไปบนถนนเส้นทางหลวงแผ่นดินนะคะ สายร้อยเอ็ด อำเภอทวัดบุรีค่ะ หรือว่าอำเภอเสลภูมิ หรือว่าทางหลวงหมายเลข 23 นั่นเองค่ะ พอถึงกิโลเมตรที่ 139 ถึง 140 นะคะ เขาก็จะให้เลี้ยวขวาเข้าไปนะคะ อีกประมาณสัก 7 กิโลเมตรนะคะ ก็จะเห็นทางเข้าวัดนะคะ อยู่ทางขวามือค่ะ รวมระยะทางจากตัวเมืองร้อยเอ็ดมาถึงวัดป่าโนนสวรรค์นะคะ เขาก็จะประมาณสัก 30 กิโลเมตรอะค่ะ
ตรงนั้นก็มีศิลปะอีกหนึ่งที่สวยงามนะเหมือนอะไรทำมาจากปะ ด้านหน้านะคะของเจดีย์พุทธเจ้า5พระองค์นะคะ ก็จะมีศาลาพระปางไสยญาติอะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ ค่ะและนี่คือเป็นอีกศิลปะหนึ่งเลยนะคะ ที่จะเห็นเห็นไหมคะ เต่า ซึ่งบนหลังเต่าก็จะมีโบสถ์อยู่บนหลังเต่าอะค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ทางเข้าของ อีกศาลาหนึ่งอะค่ะ นี่ค่ะ สองทางอะค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ค่ะ วันนี้ Drive a Life by PK ของเรานะ ก็ขอลาทุกๆท่านไปเพียงแค่นี้ค่ะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ที่ Drive a Life by PK ค่ะ แล้วก็เราก็ขอจบฉากนี่แหละค่ะ รูปปั้นนี่ทั้งหมดที่เราเห็นค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกดเอง ตกใจ
ซึ่งทางวัดนะคะเขาก็จะมีที่จอดรถที่กว้างขวางมากเลยนะคะแล้วก็สะดวกสบายนะคะ นักท่องเที่ยวที่มานะคะก็สามารถเที่ยวชมได้ในเวลาที่เหมาะสมนะคะซึ่งวัดแห่งนี้นะคะเขาก็จะตั้งอยู่ที่บ้านเทิดไทยนะคะตำบลเทิดไทย แล้วก็อยู่ในเขตที่อำเภอทุ่งเขาหลวงนะจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ค่ะเห็นไหมคะศิลปะด้านหลังเราก็จะมีมังกร นี่ หัวมังกรนะคะอยู่ตรงทางปากทางเข้าอะค่ะซึ่งเขาก็จะมีลำตัวยาวพาดขนาบนี่ไปเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านในนะคะ ตามค่ะ กำลังก่อสร้างเพิ่มเลยเนี่ย ตรงปากทางเข้านี่กำลังแบบเหมือนปากมังกรเลย